แต่ทุกวันนี้มันก็ติดโควิดด้วยอะไรด้วยก็ เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดี ใช่ไหม คนก็ไม่ค่อยมีเงินซื้ออ่ะ แล้วก็ ส่วนมากพวกคนที่ทำงานเขาก็ ไม่ค่อยมีโอทีอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเศรษฐกิจมัน
อืม
ใช่ปะมันเดินไม่ได้อ่ะ ส่งออกไม่ได้อะไรไม่ได้ออเดอร์มันก็น้อยใช่ไหม
อืม
มันก็มีผลกระทบเยอะ ถามว่าพอไหมก็พอได้หมุนนะ ได้หมุนไปวันๆนะพี่แต่ว่า มันไม่เหมือนเมื่อก่อนน่ะ ใช่ไหมพอได้อยู่ได้กินไงคือ
อื ม
ใช้ในครอบครัว แต่ถ้าจะได้เก็บแบบเมื่อก่อนมันคงไม่ได้หรอก ก็คืออันไหนที่เราตัดได้เราก็ต้องตัดอ่ะ ต้อง save ใช่ปะล่ะ ยาก ยากจริง กลัวเลยพี่ มันก็เป็นทุกที่อ่ะ ตอนเนี้ยเป็นทุกหมู่บ้านแล้วก็เป็นทุกซอยด้วย
อืม
ถามว่ากลัวไหมกลัวมากเลย มันก็จำเป็นอะเนาะเราก็ต้อง ทำมาหากินอ่ะ เรากลัวทำไงได้ เราหยุดไม่ได้ใช่ปะล่ะ
อืมอืม
รายจ่ายเราไม่ได้หยุดด้วย ถูกปะล่ะ มันก็ต้องสู้นะพี่ชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปอ่ะ ใช่ไหมเราหยุดไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม เราหยุดทุกอย่างมันก็จบอ่ะ
อืม
เราก็ต้องสู้กันต่อไปอะพี่
อืม
เรากลัวก็คงกลัวแหละแต่ ก็ต้องเดินต่ออ่ะ ใช่ปะล่ะ
กับข้าวครับกับข้าว